สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Bleach Brave Soul Server Asia นะครับ เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเกม Bleach Brave Soul ให้ดูกันแบบคร่าวๆเนาะพร้อมแนะนำตัวละครที่ควรหามาใช้งานในช่วงเริ่มต้นนะครับ โอเค เพื่อให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรายละเอียดด้านในคลิปกันเลย เอาล่ะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในเกม Bleach Brave Soul Server Asia ใน EP ที่ 1 กันแล้วนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เกมใหม่นะครับผม เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเปิดให้บริการมาแล้วเกือบ 5 ปีนะครับ เพียงแต่ว่าในโซนเอเชียเนี่ยเพิ่งจะเปิดให้บริการวันนี้เป็นวันแรกนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าประมาณอีก 14-15 วันนะครับ ทางเกม Bleach Brave Soul เนี่ยก็จะฉลองครบรอบ 5 ปีนั่นเองนะครับผม ซึ่งจากที่ผมได้ยินมาเนี่ยหลายๆคนนะครับ ยกให้เกมนี้เป็นเกมอันดับหนึ่งในตระกูลของเกม Bleach เลยนะครับผม เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยได้เอาตัวละครต่างๆ จากในมังงะเข้ามาเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครในภาคสงครามพันปีนะครับ ในเกมนี้ก็ยังมีให้ผู้เล่นเลือกหามาใช้กันนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับ ที่เกมนี้จะเปิดบริการมาได้จนถึง 5 ปีนะครับผม โอเคสำหรับใน EP แรกนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำรายละเอียดเบื้องต้นให้ดูกันแบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็จะแนะนำแนวทางการเล่นในช่วงเริ่มต้นเนาะว่ามันมีตัวละครอะไรบ้างนะครับ ที่ผู้เล่นเนี่ยควรจะหามาใช้งานนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวเดินหน้าฆ่ามอนเตอร์นะครับ ซึ่งผู้เล่นเนี่ยสามารถบังคับตัวละครได้อย่างอิสระเลยนะครับ ไม่ว่าจะวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งไปทางซ้ายวิ่งไปทางขวานะครับ แล้วก็สามารถกดโจมตีได้อย่างอิสระเลย หรือว่าจะกด auto ให้ตัวละครของผู้เล่นเนี่ยวิ่งไปโจมตี monster แบบอัตโนมัติก็ได้นะครับ ซึ่งจะช่วยทำให้การเล่นเกมนี้เนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ถ้าผมพูดไปเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลงด่านให้ดูกันสักหนึ่งด่านละกันนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปลุยเนื้อเรื่องกันสักหนึ่งด่านนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่ารูปแบบตัวเกมเนี่ยการเล่นมันประมาณไหนนะครับผม ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับตอนนี้ผมถึงฉากเนื้อเรื่องที่ 60 แล้วนะครับผม ก็กดเข้าต่อสู้ได้เลยนะครับ ในการต่อสู้เนี่ยเราสามารถเลือกเพื่อนเข้าไปช่วยเล่นได้ 1 คนนะครับทำให้การลุยเนื้อเรื่องหลักเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ยากเลยนะครับผม เราก็หาเพื่อนที่เก่งๆสักคนนึงเนี่ยก็สามารถเก็บ 3 ดาวได้แล้วนะครับ แต่ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าช่วงเริ่มเกมมาเนี่ยมันแจกตัวละครแล้วก็แจกไอเทมต่างๆมาเยอะมากเนาะลำพังแค่ตัวละครของผู้เล่นตัวเดียวเนี่ยก็เพียงพอที่จะสามารถเก็บ 3 ดาวได้แล้วนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบตัวเกมนะครับว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ ซึ่งมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าจะกด auto ก็ได้หรือว่าจะวิ่งเองก็ได้นะครับ ยังไม่ทันโชว์เลยนะครับผมบอสตายแล้วอ่ะ <laughs> ก็ จบข่าวเลยนะครับ เดี๋ยวเราลุยกันอีกสักหนึ่งด่านละกันนะครับผม เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะว่า <laughs> เราไม่จำเป็นต้องพึ่งเพื่อนมาช่วยเล่นก็ได้นะครับลำพังแค่ตัวละครหลักของเราตัวเดียวเนี่ยก็เพียงพอที่จะผ่านด่านแล้วนะครับผมเห็นไหมเมื่อกี้มองกันแทบไม่ทันเลยนะครับ ใช้ skill โจมตีแค่ทีเดียวเองอะ บอสตายแล้วนะครับผมโอ้โห โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันประมาณไหนเนาะ ก็เราสามารถกด auto ได้นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยระบบ auto จะมีมาให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถกดได้ตั้งแต่ผู้เล่นเนี่ยลุยเนื้อเรื่องไปแค่ฉาก2ฉากก็สามารถกด auto ได้แล้วนะครับผมต้องบอกว่าค่อนข้างไวเหมือนกันนะครับผม รู้สึกว่าเราจะมาเจอบอสกันอีกแล้วนะครับเนี่ย โอเคนะครับบอสตายอีกแล้วนะครับ ผมจะรีวิวยังไงดีนะครับเนี่ย <laughs> นี่นะครับเราสามารถกด control ให้ตัวละครเราเนี่ยมันวิ่งได้อิสระเลยนะครับผมแล้วก็สามารถกด skill ใช้งานได้ถึง4 skill นะครับแล้วก็สามารถใช้ skill ulti ได้1 skill เนาะ เนี่ยถ้าเรากด auto เนี่ยมันก็จะโจมตีให้เราอัตโนมัติเลยนะครับไม่แน่ใจว่ามองกันทันหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าตัวละครผมมันโจมตีแรงมากๆนะครับโอเคก็รีวิวให้ดูกันคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ interface เกี่ยวกับการโจมตีและการเคลื่อนไหวของตัวละครเนาะ โอเคนะครับหลังจากที่ผู้เล่นเนี่ยสร้างตัวละครเนาะแล้วก็เริ่มเล่นกันได้สักพักหนึ่งนะครับระบบเนี่ยจะพาผู้เล่นนะครับเข้ามาสู่หน้าจอสุ่มตัวละครนะครับผมก็คือหลังจากเล่นเนื้อเรื่องไปสักประมาณฉาก2ฉากเนี่ยมันก็จะเข้ามาสู่หน้าจอสุ่มกาชานะครับซึ่งหลังจากที่เข้าหน้าจอสุ่มกาชาแล้วเนี่ยระบบนะครับจะให้ผู้เล่นเนี่ยทำการเลือกตัวละครระดับ5ดาวมาฟรีๆแบบ1ตัวเลยนะครับผมซึ่งตัวละครระดับ5ดาวเนี่ยมันก็มีอยู่ด้วยกันหลายตัวนะครับผมซึ่งจะเป็นคำถามอีกหนึ่งคำถามเลยนะครับที่หลายๆคนสงสัยเนาะว่าหลังจากที่ระบบเนี่ยมันให้เราเลือกสุ่มตัวละครมา1ตัวแล้วเนี่ยผู้เล่นนะครับจะเลือกตัวละครไหนดีนะครับผมเพื่อที่จะเอามาใช้งานเนาะ ก็จากที่ผมได้ลองถามผู้เล่นหลายๆท่านที่มีประสบการณ์ในการเล่นเกมนี้ดูนะครับก็เขาก็บอกกันว่า ตัวละครที่แนะนำให้เลือกมาช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็จะมีตัวละครอุนคิโอล่าที่ผมเลือกมาตรงด้านขวามือตรงนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวละครที่สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนั่นก็คือตัวละครซาราคิเคมปาจินะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่น่าจะ ควรเลือกเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับมันไม่ใช่ว่าตัวละครเคนปาจิเนี่ยมันเก่งนะครับแต่ว่าตัวละครเนี่ยสามารถเอาไปลิงก์ให้กับตัวละครหลักที่ผู้เล่นใช้งานได้นะครับซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเจ้าตัวละครเคนปาจิเนี่ยมันมีความสามารถยังไงบ้างนะครับแต่จากที่ฟังมาเนี่ยเห็นเขาว่ามันจะสามารถฟื้นคืนชีพได้นะครับผมแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันประมาณไหนนะครับสำหรับตัวละครเคนปาจิเนี่ยถ้าใครไม่รู้ว่ามันเป็นตัวละครหน้าตาแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมพามาดูเนาะ สำหรับตัวละครเคนปาจินะครับหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมลองหาตู้กาชาแป๊บหนึ่งนะครับนี่เลยนะครับมันจะเป็นตัวละครทางด้านขวามือสุดนะครับเนี่ยหน้าตาของเคนปาจิก็จะประมาณนี้นะครับผม มีภาพใหญ่ๆไหม นี่หน้าตาของเคนปาจิก็ประมาณนี้นะครับก็สามารถเลือกมาใช้งานกันได้เลยนะครับผมเห็นหลายๆคนบอกว่าสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่เลือกอุนคิโอล่าเนี่ยก็แนะนำว่าเลือกซาราคิเคนปาจิเลยนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นอีกหนึ่งคำถามยอดฮิตไม่แพ้กันเลยนะครับนั่นก็คือ เราจะไปสุ่มกาชาตัวละครในตู้ไหนดีนะครับก็อย่างที่ผมเข้าหน้าจอสุ่มกาชาให้ดูกันนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่เกมเปิดให้บริการนะครับแต่ว่ามีตู้กาชาให้ผู้เล่นเลือกสุ่มกันถึง 6-7 ตู้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกเนาะที่ผู้เล่นจะสงสัยกันนะครับว่าตู้กาชาไหนเนี่ยควรจะสุ่มณปัจจุบันนี้เนาะจากที่ผมได้ลองหาข้อมูลมานะครับแล้วก็ได้ลองสอบถามหลายๆคนเนาะผู้เล่นหลายๆท่านเนี่ยแนะนำนะครับว่ามันจะมีอยู่2ตู้นะครับที่ ควรจะสุ่มหาในช่วงเริ่มต้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมี2ตู้ไหนที่น่าสนใจบ้างเนาะสำหรับตู้แรกที่น่าสนใจเนี่ยหลายๆคนจะบอกว่าจะเป็นตู้ตัวละครสงครามพันปีนะครับซึ่งมันจะมีอยู่ด้วยกัน2ตัวละครนะครับในตู้นี้ที่แนะนำมากๆเลยนะครับผมตัวละครตัวแรกก็คือตัวนี้เลยนะครับ นี่เลยครับผมฮิซึกายะโทชิโร่นะครับผมซึ่งตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครสาย PVE นะครับผมหรือว่าเป็นตัวละครสายลุยด่านน่าจะเป็นอันดับต้นๆของเกมเลยนะครับก็คือถ้ามีตัวละครนี้มาเนี่ยสามารถใช้ในการลุยด่านฟาร์มกิจกรรมต่างๆได้ยาวๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวละครที่2ที่แนะนำให้สุ่มหานะครับก็คือตัวละครนี้นะครับผมอุโนะฮานะยาจิรุนะครับเป็นตัวละครสาย PVP ที่น่าจะดีที่สุดใน patch นี้แล้วนะครับผมซึ่งถ้าใครชอบ PVP เป็นหลักเนี่ยก็แนะนำว่าตัวละครนี้ห้ามพลาดนะครับ ก็โอกาสได้เนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ดวงเนาะ ซึ่งผมเนี่ยก็โชคดีหน่อยนะครับสุ่มเพียงแค่ครั้งเดียวก็ได้ฮิซึกายะโทชิโร่มาเนาะก็ทำให้ประหยัดเพชรได้เยอะเลยนะครับต่อมานะครับจะมีอีกหนึ่งตู้ที่แนะนำนะครับผมนั่นก็คือตู้ตัวละครของหน่วยที่ศูนย์นะครับผมก็คือตู้นี้นั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนบอกว่าตัวละครในตู้นี้นะครับดีทุกตัวเลยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจริงมากน้อยขนาดไหนเนาะแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับตู้ที่น่าสุ่มที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตู้สุ่มตัวละครสงครามพันปีเนาะก็เลือกเอานะครับว่าอยากจะได้ตัวละครไหนนะครับผมแต่ตัวละครที่ผมแนะนำเนี่ยผมแนะนำว่าสุ่มหาตัวละครฮิสึกายะโทชิโร่ดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราสามารถฟาร์มได้ง่ายฟาร์มได้ไวเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถฟาร์มไอเทมไปปั้นตัวละครอื่นๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสุ่มตู้ตัวละครเนาะในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผู้เล่นหลายๆคนนะครับก็น่าจะทำการรี ID กันอยู่นะครับผมก็ขอให้สมหวังนะครับได้ตัวละครที่ต้องการเนาะส่วนผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าโชคดีหน่อยสุ่มครั้งเดียวก็ได้โทชิโร่มาแล้วนะครับก็เลยประหยัดเพชรไว้ได้อีกเยอะเลยนะครับแล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับก่อนที่จะจบคลิปเนาะหลังจากที่ผู้เล่นเนี่ยทำการรี ID แล้วก็สุ่มตัวละครที่ต้องการได้แล้วนะครับผมก็แนะนำว่าให้เก็บสะสมหินลุงเอาไว้นะครับผมไม่ต้องเอาไปสุ่มตู้อื่นต่อแล้วนะถ้าได้ตัวละครที่ต้องการก็พอแล้วนะครับผมเพราะผมได้ข่าวมาว่าวันที่ 13 เนี่ยจะมีตู้กาชานะครับฉลองครบรอบ 3-4 ปีอัปเดตเข้ามาเนาะซึ่งในนั้นเนี่ยมันก็มีตัวละครที่น่าใช้งานหลายตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเก็บหินลุงไว้สุ่มวันที่ 13-14 ดีกว่านะครับผมหรือว่าถ้าวันที่ 13-14 เนี่ยมันมีตู้กาชาใหม่เข้ามานะครับแต่ว่าผู้เล่นยังไม่ต้องการเนี่ยในช่วงปลายเดือนนะครับก็คาดว่าน่าจะมีกิจกรรมตู้กาชาฉลองครบรอบ 5 ปีของเกมเข้ามาอีกนะครับผมซึ่งก็ยังไม่มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าในตู้ 5 ปีเนี่ยมันมีตัวละครอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะบริหารการใช้หินลุงกันดีๆนะครับเผื่อว่าเวลามันมีตู้กิจกรรมดีๆเข้ามาเนี่ยเราจะได้มีโอกาสเข้าไปสุ่มลุ้นกันนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นรายละเอียดแนะนำแนวทางการเล่นในแบบคร่าวๆนะครับผมก็ยังไม่สามารถแนะนำแบบเชิงลึกได้เนาะเพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นเกมนี้เป็นวันแรกนะครับผมแต่ยังไงเนี่ยผมจะพยายามหาข้อมูลต่างๆเนี่ยแล้วก็ทำคลิปออกมาแนะนำให้กับผู้เล่นทุกท่านดูกันเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเกม Bleach Brave Soul ใน part ที่ 1 นะครับก็เป็นการแนะนำเกี่ยวกับรายละเอียดคร่าวๆของตัวเกมเนาะแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับการสุ่มหาตัวละครมาใช้งานในช่วงเริ่มต้นนะครับ ก็เช่นเคยนะครับถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆตามแบบฉบับสายฟรีเกมเมอร์ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิป EP ต่อๆไปครับ